แต่วันนี้เราจะได้คุยกับ คุณหมอจากโรงพยาบาลลานนาครับแพทย์หญิงบุญสิตาเกษมพิทักษ์พงศ์นะครับท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหูคอจมูกของโรงพยาบาลลานนาครับโดยเฉพาะเรื่องของเคสของผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาตัววันนี้กับเรื่องของ PM 2.5 มีมากน้อยแค่ไหนตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะฮะสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ คุณวสุรมคุณมนตรีสวัสดีค่ะ
ครับก็อย่างที่บอกไปฮะเมื่อกี้ผมก็เกริ่นเอาไว้ว่าตอนนี้ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาอยู่เยอะมากเลยเอาอย่างแรกที่ตอนนี้โรงพยาบาลลานนามีเคสผู้ป่วยนี้เยอะเพิ่มขึ้นไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจที่เกี่ยวกับฝุ่นนะครับ
มีเยอะมากเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยโรคเลือดกำเดาไหลนะคะ หรือว่าล้างจมูกแล้วมีเลือดออกปนออกมา มีเยอะมากมาเกือบทุกวันเลยค่ะ
อืม
คุณหมอครับอันนี้มันเป็นผลจากหมอกควันฝุ่นพิษโดยตรงไหมฮะหรือว่ามันมีปัจจัยอื่นที่ร่วมด้วยที่ทำให้บางคนนะ เลือดกำเดาไหลฮะ
คือถ้าในช่วงนี้ที่เป็นช่วงฝุ่นควันค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มีปัญหาเรื่องเลือดกำเดาไหลได้ค่ะ แต่ว่านอกจากตัวฝุ่นเองที่จะทำให้เยื่อบุจมูกอักเสบ แล้วก็ทำให้มีเลือดกำเดาไหลได้แล้วค่ะ มันก็จะไปกระตุ้นให้ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวอยู่เดิมค่ะ มีอาการกำเริบของตัวโรคได้ค่ะ เช่น ในผู้ป่วยที่เป็นโรคภูมิแพ้ โรคหอบหืด เยื่อบุจมูกอักเสบ หรือว่าปอดอุดกั้นเรื้อรังเนี่ยค่ะ ตัวฝุ่นก็จะกระตุ้นให้อาการกำเริบได้มากขึ้นด้วยค่ะ คือนอกจากมาด้วยเลือดกำเดาแล้วก็จะมีโรคประจำตัวอาการกำเริบมาได้ด้วยค่ะ
ครับอย่างเราที่สุขภาพยังแข็งแรงอยู่เราก็ยังสัมผัสได้ถึงผลกระทบนะฮะอย่างเช่นบางคนอาจจะแสบจมูกแสบตาแล้วก็คอแห้งอันนี้ถือว่าเป็นผลเบื้องต้นของคนที่ปกติธรรมดาไม่มีโรคประจำตัวเนี่ยคือจะสัมผัสได้ไหมฮะคุณหมอแบบนี้
ใช่ค่ะ เป็นอาการของการสัมผัสฝุ่นละออง PM 2.5 ได้ค่ะ คือตัวเราต้องเกริ่นก่อนว่าตัว PM 2.5 เนี่ยมันเป็นฝุ่นละอองที่มีขนาดค่อนข้างเล็กมากค่ะ คือมันขนาด 2.5 ไมครอนเนาะ ก็ถ้าเทียบกับเส้นผมของคนเราเนี่ย เส้นผมมันจะขนาดประมาณ 50-70 ไมครอน แสดงว่าฝุ่นเนี่ยขนาดเล็กมากเลย เล็กกว่าเส้นผมเราประมาณ 20-30 เท่าเลยค่ะ เพราะฉะนั้นมันสามารถซึมผ่านทางเดินหายใจเข้าไปฝังตัวในเยื่อบุทางเดินหายใจได้ หรือแม้กระทั่งซึมเข้าไปในหลอดเลือดก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนอกจากอาการทางเดินหายใจที่กล่าวไปเมื่อครู่แล้วว่าอาจจะมีอาการคัดจมูก มีน้ำมูก มีแสบจมูก มีคอแห้งเนาะ มีอาการของโรคทางเดินหายใจก็อาจจะมีอาการที่ระบบอื่นๆร่วมด้วยได้ค่ะ เช่น ถ้ามันซึมเข้าหลอดเลือดก็อาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้ ทำให้เป็นความดันโลหิตสูงได้ด้วยค่ะ แล้วก็ตัวฝุ่นละอองเนี่ยยังสามารถซึมผ่านสมองผ่านเข้าไปทางเยื่อบุจมูกเข้าไปที่สมองได้ ทำให้มีอาการทางระบบสมองได้ด้วย เช่นบางคนอาจจะมีอาการมึนศีรษะ เวียนศีรษะ ปวดศีรษะ แล้วก็ถ้าสัมผัสเป็นระยะเวลานานอาจจะทำให้ทำลายเซลล์ประสาท แล้วก็นำไปสู่ภาวะสมองเสื่อมในอนาคตได้ค่ะ
อืม
ส่วนระบบอื่นๆก็อย่างเช่นถ้าสัมผัสผิวหนังก็อาจจะทำให้คนที่มีโรคผื่นผิวหนังเดิมอยู่แล้ว หรือคนทั่วๆไปก็ได้ค่ะ ก็อาจจะมีอาการผื่นขึ้นตามผิวหนังได้ แล้วก็
อืม
สัมผัสดวงตาก็จะมีอาการตาแห้ง แสบตา คันตา ตาแดงได้ค่ะ ก็มีได้หลายระบบเลยค่ะ
ครับ
ทีนี้ผมอยากจะถามคุณหมอฮะว่าเคสเอาแบบที่มีกรณีที่หนักที่สุดเกี่ยวกับเรื่องของในช่วงนี้ฝุ่น
น่ากลัวมากนะฮะ
PM 2.5 เนี่ยมีเคสต้องถึงขั้นรักษาขั้นแบบหนักขนาดไหนยังไงฮะ
ถ้าด้วยโดยส่วนตัวของหมอหูคอจมูกเองนะคะที่เคยมาก็คือว่าในช่วงนี้ คนไข้ที่มาด้วยเลือดกำเดาไหลที่ไหลรุนแรงเนี่ยก็คือพบได้บ่อยขึ้นมากค่ะคือไหลเนี่ยมันจะมีหลายความรุนแรงเนาะถ้าอย่างน้อยๆก็อย่างเช่นมีเลือดซึมๆออกจมูกหรือปนๆน้ำมูกหรือล้างจมูกแล้วมีเลือดปนๆออกมาแต่ว่าในช่วงนี้พบผู้ป่วยที่เลือดกำเดาไหลเยอะมากคือบีบจมูกแล้วเลือดไม่สามารถหยุดเองได้ไหลออกเยอะประมาณ 200-300 ซีซีหรือประมาณ1
โอ้
แบบไหลไม่หยุดต้องมาที่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะคือปกติแล้วถ้าเลือดไหลไม่เยอะมาโรงพยาบาลแล้วเลือดหยุดได้เนี่ยเราก็จะรักษาไปตามอาการอีกทีนึงสมมติว่าถ้าฝุ่นควันเองทำให้ตัวเยื่อบุจมูกอักเสบมีอาการจมูกบวมคัดคันตามน้ำมูกแล้วก็จะให้ยาลดอาการอักเสบลดน้ำมูกอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าถ้ามาถึงละไม่เห็นจุดเลือดออกละแต่ว่าผู้ป่วยมีอาการจมูกแห้งเราก็จะให้ใช้น้ำเกลือล้างจมูกหรือว่าเป็นน้ำเกลือพ่นจมูกหรือหยอดเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นหรือว่าป้ายพวกขี้ผึ้งเพื่อให้เยื่อบุจมูกชุ่มชื้นแต่ว่าถ้ามาถึงละยังเห็นจุดตำแหน่งที่มีเลือดออกอยู่ซึมๆแล้วก็จะทำการจี้ห้ามเลือดในห้องตรวจผู้ป่วยนอกให้แต่ว่าถ้าสมมติเลือดออกเยอะมากเลยห้ามเลือดไม่อยู่เราก็จะทำการใส่ผ้าห้ามเลือดแล้วก็อาจจะต้องเข้าไปจี้ห้ามเลือดในห้องผ่าตัดค่ะซึ่งในช่วงนี้ผู้ป่วยที่เลือดออกเยอะจนถึงขั้นต้องใส่ผ้าห้ามเลือดแล้วก็เข้าไปจี้ห้ามเลือดในห้องผ่าตัดก็พบได้เยอะขึ้นค่ะ
อา อืม
ครับคุณหมอมีคำแนะนำสำหรับกลุ่มที่เปราะบางไหมฮะว่าจริงๆแล้วยังต้องทนกับฝุ่นไปอีกสักระยะอาจจะต้องรอฟ้าฝนสักนิดหนึ่งนะฮะแต่ช่วงนี้ก็ยังคงสูงอยู่เพราะว่าโอ้โหบางพื้นที่เนี่ยสูงกว่ามาตรฐานเนี่ยเป็น10
อืม ใช่
เท่านะฮะคุณหมอมีคำแนะนำไหมครับว่าและควรจะระมัดระวังตัวเองยังไงโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางเนี่ยฮะอาจารย์
ในกลุ่มจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของผลกระทบของ PM 2.5 เนี่ยมันสามารถเกิดได้กับทุกกลุ่มนะคะทุกเพศทุกวัยไม่ใช่เฉพาะกับกลุ่มเปราะบางเท่านั้นแต่ว่าในกลุ่มเปราะบางเราต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษกลุ่มเปราะบางนี้อย่างเช่นเด็กนะคะเช่นอายุประมาณช่วง3ขวบถึง10ขวบเพราะว่าในผู้ป่วยเด็กเนี่ยจะมีอัตราการหายใจที่ไวกว่าผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะหายใจเอาฝุ่นเข้าไปได้ปริมาณมากกว่าผู้ใหญ่แล้วก็เขายังช่วงวัยที่ทางเดินหายใจยังค่อนข้างทำงานได้ไม่เต็มที่เหมือนผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นกลไกการขับพวกสิ่งแปลกปลอมหรือฝุ่นอาจจะทำได้น้อยกว่าเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงได้เยอะกว่าแล้วก็ในวัยเด็กเนี่ยเขาอาจจะเผลอไปแคะขยี้แกะเกาจมูกได้เวลาที่เขารู้สึกคันหรือระคายเคืองจากตัวฝุ่นเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้เส้นเลือดฝอยในจมูกมันมีการฉีกขาดแล้วก็มีเลือดกำเดาไหลได้ค่ะ
อือฮึ อืม ครับ
แล้วก็กลุ่มเปราะบางอื่นๆก็อย่างเช่นผู้สูงอายุเพราะว่าการทำงานของหลอดลมทางเดินหายใจหรือว่าการขับสิ่งแปลกปลอมอาจจะได้ทำได้ไม่ดีเหมือนเดิมเหมือนสมัยที่ยังแบบหนุ่มๆสาวๆอยู่นะคะรวมถึงกลุ่มที่มีโรคประจำตัวเดิมอย่างที่ว่าไปเมื่อกี้นะคะโดยเฉพาะกลุ่มที่
อืม
เป็นโรคทางจมูกอักเสบเนาะเป็นภูมิแพ้ไซนัสเดิมเป็นปอดอุดกั้นเรื้อรังนะคะหรือว่าเป็นโรคทางหัวใจหลอดเลือดอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษแล้วก็กลุ่มสุดท้ายที่สำคัญก็คือเป็นกลุ่มที่ทำงานกลางแจ้งค่ะเช่น
อืม
ตำรวจจราจรนะคะหรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ค้าขายริมทางหรือว่าเป็นพนักงานขับรถพนักงานขนส่งอาหารหรือว่าเป็นบุคคลที่ออกกำลังกายกลางแจ้งต่างๆก็อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษค่ะแต่
ครับ
การปฏิบัติตัวโดยทั่วไปแล้วนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือหลีกเลี่ยงการสูดดมฝุ่นเข้าไปค่ะซึ่งทำได้ค่อนข้างยากเนาะในช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้น
โอ้ยากมากครับ
อืม
ยาก <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็จะมีวิธีการป้องกันอื่นๆนะคะก็คือว่า วิธีที่ดีที่สุดรองลงมาก็คือการใส่หน้ากากเพื่อป้องกันตัว PM 2.5 เนาะหน้ากากมันก็จะมีหลายแบบด้วยกันค่ะก็ที่ดีที่สุดก็จะเป็นตัวหน้ากาก N95 นะคะแนะนำเพราะว่าเป็นหน้ากากที่สามารถป้องกันฝุ่นได้ถึง
ครับ
90-95% เลยค่ะ
ครับ
อืม
ก็
ถ้าขออภัยครับคุณหมอครับถ้าบางคนไม่มี N95 เนี่ยหน้ากากอนามัยเห็นเขาบอกว่าเอาไปชุบน้ำเนี่ยมันช่วยได้บ้างไหมฮะ
เออ
ไม่แนะนำค่ะแนะนำว่าควรจะเป็นหน้ากากอนามัยธรรมดาซึ่งควรจะใส่อย่างน้อย2ชั้นนะคะเพราะว่าตัวหน้ากากอนามัยเนี่ยถ้าวิธีเลือกคือต้องควรจะเลือกหน้ากากอนามัยที่ผลิตจากวัสดุสังเคราะห์ที่มีทั้งหมด3ชั้นซึ่งชั้นกลางควรจะเป็นชั้นที่มีแผ่นกรองซึ่งหน้ากากอนามัยทั่วไปเนี่ยมันจะกรองฝุ่นได้แค่ประมาณ 40% มันจะไม่ได้เยอะเหมือนตัว N95 เพราะฉะนั้นแนะนำให้ใส่อย่างน้อย2ชั้นค่ะ
ถ้าใครไม่มี
อืม
N95 ก็สามารถใส่หน้ากากอนามัยธรรมดาเนี่ย2 ชั้นนะฮะ
สองชั้น
ได้
ก็เป็นทางเลือก
ว่าอาจจะ ผ้าก็ได้ค่ะหน้ากากผ้าฝ้ายอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำชั้นเหมือนกันแล้วก็ควรจะมีความหนาไม่น้อยกว่า
อ๋อ
0.5 มิลลิเมตรก็สามารถกันพวกฝุ่นละอองได้ด้วยเช่นเดียวกัน
อืมนะครับอันนี้หา
ครับ
หรือว่า
เอาแบบใกล้ๆตัวนะฮะนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะฮะที่อยากจะฝากถึงคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะฮะซึ่งคุณหมอเองก็ตอนนี้ผู้ป่วยก็เยอะนะครับก็เลยรบกวนเวลาคุณหมอนิดนึงนะฮะเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบจากฝุ่น PM 2.5 วันนี้ขอบคุณคุณหมอประมาณนี้นะครับ
ครับส่งกำลังใจไปให้คุณหมอกับทีมพยาบาลของโรงพยาบาล
ลานา
ลานนาด้วยนะฮะ
ครับ
กับที่ต้องรับมือกับผลกระทบของฝุ่นพิษก็เช่นเดียวจริงๆแล้วเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์ทุกโรงพยาบาลด้วยนะฮะ
ผู้ป่วยเยอะ ครับ ครับคุณหมอด้วยครับขอบคุณครับคุณหมอฮะ
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ เพราะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมแพทย์หญิงบุญสิตาเกษมพิทักษ์พงศ์ครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหูคอจมูกโรงพยาบาลลานนาจริงๆที่โรงพยาบาลลานนาเขามีเรื่องของการเจาะเลือดตรวจภูมิแพ้ด้วยเฉพาะคนที่เขาอาจจะมีความเสี่ยงในช่วงของฝุ่น PM 2.5 นะก็ไปสอบถามได้
ครับ
นะครับนี่ก็ฝากเอาไว้นิดนึง